ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสายยูริค่ะที่ตัวห่างกันเป็นไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคู่ของพี่หลิงหลิงควางนะคะแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสของเราแม้ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆครั้งเวลาที่สองสาวนะคะเขาห่างกันทีไรเนี่ยก็มักจะมีการนะคะพูดถึงกันอยู่ตลอดตลอดค่ะอย่างวันนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่พี่หลิงหลิงของเรานะคะไปออกงานคนเดียวโดยไม่มีน้องออมไปด้วยซึ่งพี่หลิงหลิงเองเนี่ยก็ไปออกรายการวิทยุนะคะกับเพื่อนดาราคนอื่นๆคุณผู้ชมคะและบางช่วงบางตอนเองนะคะเรียกได้ว่าพี่หลิงหลิงของเราเนี่ยถึงกับเสียอาการหนักมากก็คือเพื่อนนักแสดงนะคะรุมแซวพี่หลิงหลิงค่ะว่าในฐานะนักแสดงนะคะที่ชอบแสดงด้วยกันเนี่ยชอบใครพี่หลิงหลิงของเราตอนแรกก็มีอึกอักนะคะแบบไม่ตอบเพื่อนนักแสดงนะคะก็ถามต่ออีกเหมือนเดิมนะคะย้ำค่ะว่าในฐานะนักแสดงนะคะที่ชอบค่ะที่แสดงด้วยกันเนี่ยคือหมายถึงใครนะคะชอบใครพี่หลิงหลิงก็เลยพูดขึ้นมาคุณผู้ชมขาบอกนะคะว่าก็ประทับใจน้องออมก็ประทับใจโอ้โหเรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้ทำเอาเพื่อนนักแสดงด้วยกันนะคะถึงกับกรี๊ดลั่นกันหนักมากนอกเหนือจากนี้แฟนคลับนะคะที่ไปรอเจอเนี่ยได้ยินแบบนี้แล้วก็กรี๊ดกราดกันสนั่นไปเลยแหละค่ะแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนด้วยเหมือนกันนะคะว่าพี่หลิงหลิงของเราคือเสียอาการหนักมากแล้วก็เขินทุกครั้งนะคะเวลาที่มีการพูดถึงน้องออมกรณ์นภัสคู่จิ้นของเธออะคุณผู้ชมค่ะและต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าน้องออมได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยคงจะต้องดีใจหนักมากเลยแหละค่ะพี่หลิงหลิงค่ะหลังจากช็อตดังกล่าวนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับเองนะคะโอ้โหก็ไม่พลาดเหมือนกันเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันอย่างเยอะแยะมากมายถึงช็อตดังกล่าวนี้นะคะที่พี่หลิงหลิงของเราได้มีการพูดถึงน้องออมนะคะบอกว่าประทับใจอะค่ะซึ่งแฟนคลับนะคะก็บอกนะคะว่านั่นแหละนั่นแหละน้องไม่มาด้วยนะคะตอนแรกเราคิดว่าแค่จิ้นแค่งานนะแต่เพื่อนแซวขนาดนี้คงไม่ใช่แค่จิ้นแล้วนะคะได้คำตอบแล้วปิดคำถามได้ลุ้นกันทั้งประเทศโอ้โหแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายด้วยเหมือนกันนะคะที่ เอฟ ซี แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวนะคะถึงช็อตความเขินดังกล่าวนี้ของพี่หลิงหลิงคองนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่านาทีนี้ในเรื่องของกระแสความจิ้นนะคะสายยูริที่มาแรงเอามากๆนะคะต้องยกให้กับคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสกันนี่แหละคุณผู้ชมเพราะว่าพวกเธอเองนะคะไม่ใช่ว่ามีเพียงแค่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะในเมืองไทยเท่านั้น พวกเธอนะคะยังโกอินเตอร์ดังไกลไปถึงต่างประเทศอีกด้วย บอกเลยว่าแฟนคลับนะคะที่ติดตามสองสาว คือมีทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็มีทั่วทุกสารทิศไปแล้วด้วย บอกเลยว่าปีนี้นะคะ ถือเป็นปีความปังของพวกเธอเป็นอย่างมากกันเลยแหละค่ะสำหรับคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสของเราอะค่ะ